สวัสดีวันอังคารจ้า
ติ๊กรับรู้จักวินมอเตอร์ไซค์ที่ออกมาแฉเรื่องหนี้เพราะเคยติดต่อเรื่องการกู้เงินให้ แจ้งตอนนี้จ่ายหนี้ตรงกับเจ้าหนี้เอง แท็กพระรันยูพร้อมบวกขอ11แชมป์จิรัตน์หลังเห็นข่าวปาแก้วใส่รัศมีแข บอกทนไม่ได้เห็นเพื่อนโดนทำร้ายร่างกาย ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
น้ำยาบ้วนปากออโรบี ฟันดูขาวอย่างเป็นธรรมชาติ ยิ้มอย่างไรก็ไม่พลาด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Pop News Daily นะครับ วันนี้อยู่กับเราเช่นเคย อูเอมนะฮะ แหมวันนี้เธอแต่งตัวเต็มมากเลย
ต้องเต็มนิดนึงค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวจะได้พบกับ 30 สาวงาม
สมและที่เป็นพิธีกรนะฮะ ในรายการเส้นทางสู่ MUT นะ
ค่ะ พูดถึงแล้วเราก็ไปดูกันหน่อยละกันเมื่อวาน
ขอสัก 200 ได้ไหมฮะที่อวยขนาดนี้
ได้เดี๋ยวให้ 500 เลยเมื่อวานนะคะเป็นงานเปิดตัว
ครับผม
30 คนสุดท้ายนะคะ Miss Universe Thailand 2020 นี่คือเป็นการเปิดตัวที่แบบ
ฮะ โอ้โห เฟี้ยวฟ้าวอ่ะ
อลังการสุดยอดมากเลยนะคะ ที่ไอคอนสยามนั่นเองนะคะเจริญนครฮอลล์ค่ะ ภายใต้ผู้จัดอย่าง TPN ค่ะนำทีมโดยพี่ปุ้ยแล้วก็พี่ณนั่นเองโดยงานนี้อย่างที่เราเห็นนะคะ
ฮะ
30 สาวงามเนี่ยเขาก็มาธีมชุดขาว โชว์ความงามสะกดทุกสายตานะคะ ก่อนจะมีเซอร์ไพรส์โอ้โหเซอร์ไพรส์คืออะไรรู้ไหม
เซอร์ไพรส์ก็คือไม่มาไป2คน
ไม่ใช่ คือพิธีกรรุ่นใหญ่คนเดิมจากรอบออดิชั่น
ไม่ใช่นะ
นั่นก็คือพี่เบกกี้นะคะ ที่ยกกิจกรรมดีเบตกับ keyword ขึ้นมาสดๆ บนเวทีนะคะทำให้สาวงามเนี่ยได้ประลองความสามารถกันอย่างท้าทายมากๆแต่ละคนค่ะก็ได้แสดงความคิดแล้วก็ทัศนคตินะคะ
ครับ
ที่เฉียบคมมากๆเลย เรียกได้ว่าสวยอย่างเดียวไม่พอปีนี้ต้องสวยครบ
กึ๋นมา
360 องศาจริงๆนะคะ ตอบโจทย์คอนเซปต์ของ Real You Real Universe ค่ะ
ค่ะเราก็เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ 30 สาวงามผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand 2020 นะคะ ก็คงได้ประจักษ์แก่สายตาไปแล้วค่ะว่าน้องๆของเราทุกคนในปีนี้แซ่บกว่าปีที่แล้วเยอะเลย แล้วก็ เหมือนกับเขาเตรียมความพร้อมที่จะเข้ามาประกวดในซีซั่นที่ 2 ของ TPN เนี่ยนะคะ ก็เตรียมตัวกันมาอย่างดีว่าน้องๆนะคะ ที่มีคำถามว่าปีนี้ไม่เอาสวยใช่ไหมบอกเลยค่ะว่า ยังไงก็ตามเราประกวดนางงาม เราไม่ได้ประกวด นักโต้วาที หรือนักวิทยาศาสตร์โลก หรือว่านักฟิสิกส์โลกนะคะ เพราะฉะนั้นในการที่เราประกวดนางงาม แต่ว่านางงามของเราก็อาจจะเป็นนางงามที่ต้องมีมาตรฐานที่สูงเหมือนกัน ในเรื่องไหวพริบปฏิภาณและการสรรหาความรู้รอบตัว และก็การมีเจตจำนง มีเจตนาที่มุ่งมั่นที่จะเป็นกระบอกเสียงอะไรหลาย ๆ อย่างให้กับสังคม พี่ปุ้ยว่าอันนี้คือโจทย์ที่สำคัญค่ะ
ก็มีหลายคนนะคะที่โดดเด่นจากเมื่อวานว่าจะเป็นคุณพรฟ้าหรือว่าหลายๆคนแล้วก็ดีเบตเนี่ยก็จะมีคำว่าคู่ครองหลายคน
ครับ ฮะ
กับคู่ครองคนเดียวอะไรแบบนี้คือมันจะเป็นการที่เราต้องใช้ไหวพริบ
แต่เมื่อกี้ที่เราคุยกันนี่ไม่ใช่คู่นี้นะหมายถึงว่าจะมีคู่เรื่องเกี่ยวกับการเมืองด้วย
คู่ไหนคะ มีด้วยมีด้วย
นะครับแต่ว่าจริงๆหลายคนอาจจะมองว่าก็แค่ดีเบตก็แค่ตอบคำถามคืออย่าลืมนะฮะว่าความยากมันอยู่ที่ต้องคิดเดี๋ยวนั้น
ค่ะ สดๆเลย
แล้วต้องออกมาเดี๋ยวนั้นแล้วต้อง
ใช
present คำที่เราคิดออกมาให้มันน่าสนใจง่ายๆให้มัน
่
touch ใจคนอะไรแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นความยากง่ายนี่ผมว่าโอ้โหตรงนี้ตื่นเต้นไม่น้อยเหมือนกันนะครับอ่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับทั้ง 30 สาวงามก็แล้วกันนะครับไปดูกันที่เรื่องราวของคุณติ๊กกนิษฐรินซะหน่อยนะฮะแหมออกมาพูดถึงเรื่องราวครอบครัว
ค่ะ
หนี้สินนะฮะหลายคนคงได้ติดตามกันไปโดยเฉพาะภรรยาผมอีกแล้วนะครับแล้วก็หลายๆบ้านก็น่าจะติดตามนะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหคู่นี้เขาก็มีลูกกันแล้วด้วยทำไมถึงได้ตัดสินใจแบบนี้สุดท้ายเราคงได้บทสรุปแล้วล่ะฮะว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้เนี่ยที่มีพี่วินมอเตอร์ไซค์ออกมาแฉว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าหนี้ของคุณติ๊กนะตามทวงหนี้กับพี่วินบอกว่าตอนนี้พี่วินไม่สามารถออกไปทำงานได้เลยนะครับคุณติ๊กก็ยอมรับว่ารู้จักกับพี่วินคนนี้จริงๆเพราะว่าเป็นคนติดต่อเรื่องของการกู้เงินให้ไงก็จะมีดีลที่เร้าใจเกิดขึ้น
ก็อินแหละภรรยาทั้งหลาย ค่ะ เนี่ยเขาก็มีแบบแคปไลน์มาเลยอ่ะมีการโอนเงิน
โอ้โหมียอดระบุชัดเจน
ชัดเจนค่ะ
นะครับซึ่งตอนนี้พี่ติ๊กเองบอกว่าอ่ะใช้หนี้กับทางเจ้าหนี้โดยตรงแล้วนะแล้วก็ไม่ได้ผ่านพี่วินคนนี้แล้วแล้วก็บอกด้วยว่าไม่รู้ว่าสิ่งที่พี่วินคนนี้ที่ออกมาแฉเนี่ยต้องการอะไรอ่ะฟังเสียงพี่ติ๊กซะหน่อยฮะ
ต้องการใช่ไหม ค่ะ
เจตนาเนี่ยมันคือสิ่งที่สำคัญมากที่สุด ไม่ว่าพี่เขาคนนั้นเนี่ยจะบอกว่าเป็นเงินของเขาเอง ซึ่งมันก็ไม่จริง นะคะ เขาบอกว่า เขาเป็นคนที่ค้ำประกันติ๊ก ซึ่งมันก็ไม่จริง เพราะว่าไปดู ตามบัตรประชาชนได้ว่า ติ๊กเป็นคนกู้คนเดียวเซ็นคนเดียว แต่ก็ไม่รู้ว่าเจตนาจงใจของเขาเนี่ยเขาต้องการอะไรอะนะคะ คือวันนั้นที่ติ๊กกู้มาเขาก็กู้เหมือนกัน ถ้าเขาจะตามคงไม่ได้ต้องตามส่วนของติ๊กอะค่ะ เพราะติ๊กกับ คนที่เจ้ากู้ ผู้กู้ ผู้ที่ติ๊กกู้มานะคะ ผู้ที่ติ๊กกู้มาเนี่ยก็ยังติดต่อติ๊กได้ตลอดนะคะ
โดยในงานนี้นะคะคุณติ๊กเขายังบอกอีกด้วยว่านอกจากกำลังใจใน IG แล้วยังมีคนค่ะยื่นเงินให้
ครับ ยื่นข้อเสนอเร้าใจ
ยื่นข้อเสนอที่เร้าใจมากๆนะคะปลดหนี้ให้ทั้งหมด
ครับ โอ้โห
แต่ไม่มีใครให้เราฟรีๆค่ะพี่อู๋
เดี๋ยว ตรงนี้ก่อนทั้งหมดเนี่ยที่ หลายสื่อเขารวบรวมมาเขาบอกว่าประมาณ3
เท่าไหร่
ล้านกว่าๆ
3 ล้านกว่าๆบางคนบอกว่าจะให้ทั้งหมดแต่มีข้อเสนอนะต้องแลกกับศักดิ์ศรีความเป็นผู้หญิงหรือถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือ
ใช่ไหม อ่า ฮะ โอ้โห เอาตัวเข้าแลก
ค่ะถูกต้องนะคะงานนี้ผู้หญิงอย่างคุณติ๊กบอกเลยว่าไม่ขอรับอะไรทั้งนั้นนะคะยืนยันจะเดินหน้าทำงานหาเงินใช้หนี้เองทั้งหมดแล้วก็จะไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันอีกเพื่อที่จะเป็นคุณแม่ที่ดีให้กับน้องวีจิค่ะ
ครับ อืม ฮะ
ตอนนี้นะคะคือ ยังไม่มีใครช่วยเรื่องเงินนะคะแต่ก็มีแบบว่าส่ง direct message มาว่า พี่อยากให้เงินอะไรอย่างเงี้ยจะได้มีเงินเก็บเอาไว้เป็นก้อนหนึ่งไปใช้หนี้แต่ตัวเราอะเราคิดว่าเราอยากจะทำงานก่อน บางคนก็ใช้จังหวะที่เราล้มลงไม่มีทางไม่มีโอกาส แต่ก็อยากได้เราในการจ้างเราขึ้นงานก็มีค่ะ เพราะฉะนั้นขอประกาศเลยว่าเป็นคนที่เกิดมาแล้วไม่ได้เดินทางทางนี้ค่ะเพราะฉะนั้นการแก้ไขของติ๊กตอนนี้คือ แก้ไขในถึงสิ่งที่ถูกต้องกลับไปเป็นแม่มีวีจิอย่างภาพพจน์ที่ดีถ้าจะบอกว่าขอโอกาสมันคงจะ มากเกินไปเนาะขอทำในสิ่งที่เขาให้โอกาสเรามาแล้วทำให้มันดี ทำให้มันขาวสะอาดไม่มีมลทินทำให้ภาพเนี่ย ที่เป็นแม่ของลูกของเราได้ที่มันลบตรงนี้ได้ขอทำตรงนี้มากกว่า
เอ็มว่าถึงแม้ว่าความเป็นสามีภรรยาจะจบไปแต่ว่าความที่คุณติ๊กเป็นคุณแม่เนี่ยยังไงมันก็ไม่หายไปไหนแน่นอน
ครับ แต่คือเท่าที่ดูคอมเมนต์ของชาวเน็ตเนี่ยตอนนี้หลายคนบอกว่าคุณติ๊กต้องหยุดออกให้สัมภาษณ์หยุดออกรายการแล้วไปร้องไห้เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือการหาเงินมาใช้หนี้ตรงนี้เพราะว่าเท่าที่ฟังดูสัมภาษณ์ของพี่หนุ่มนะ
ค่ะ ปรับปรุงตัวด้วย ค่ะ
เขายังต้องการให้คุณติ๊กเนี่ยกลับตัวกลับใจแล้วก็กลับมาเป็นคุณแม่ที่ดีของน้องวีจิได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งพี่หนุ่มแล้วก็พี่ติ๊กด้วยก็แล้วกันนะครับไปดูกันที่เรื่องราวของคุณแท็กพระรันยูนะฮะที่บอกว่าไม่ใช่เข็มก็เจอได้นะฮะล่าสุดนี้
เป็นคุณแม่ ถูกต้องค่ะ เจอกันซะหน่อย
มีการส่งสารถึงคุณแชมป์แล้วนะฮะที่ไปปาแก้วใส่รัศมีแขนั่นเองนะฮะบอกว่าไหนๆก็ไหนๆละ 1-1 กันเลยครับ 10 fight 10 จบเลย
<laughs> โอ้โห
ประมาณนี้นะครับคือคุณแท็กบอกว่าเห็นข่าวนี้แล้วเนี่ย
เดือดเดือด
รู้สึกว่าเลือดขึ้นหน้าจริงๆส่วนตัวไม่ชอบที่เห็นผู้หญิงหรือว่าเพศที่3เนี่ยโดนทำร้ายนะครับแล้วก็โดนทำร้ายโดยผู้ชายแมนๆว่าอย่างนั้นเถอะนะครับส่วนตัวบอกพร้อมเมื่อไหร่บอกมาเลยเขาเองพร้อมเสมอนะฮะส่วนที่มีชาวเน็ตมาถามว่าคุณแท็กไปยุ่งกับเขาทำไมนะคุณแท็กก็บอกว่าเพราะว่ารัศมีแขก็เป็นคนใกล้ตัวเหมือนกันนะฮะ
เป็นเพื่อนสนิทแหละ
ถูกต้องส่วนเรื่องข่าวลือนะฮะที่บอกว่าตอนนี้คุณแม่ป่วยหนักนะครับแล้วก็ไม่มีคนดูแลอันนี้พี่แท็กบอกไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าไม่ได้ติดต่อกับคุณแม่ตั้งแต่แยกทางกับคุณพ่อตั้งแต่5 ขวบแล้วนะครับ
ซึ่งรัศมีแขมอง100 เมตรก็คือรัศมีแข จะมาใกล้สัก2 เมตร3 เมตรมันก็คือรัศมีแขครับผมแล้วคนแบบรัศมีแขน่ารักแบบนี้ไม่ควรเจออะไรแบบนี้ ผมคิดว่ามันไม่แฟร์คือ ผู้ชายตีตุ๊ดอ่ะ เหมือนผมตีพี่อ่ะ ตรงๆเหมือนผมตีพี่อ่ะ ยังไงพี่ก็สู้ผมไม่ได้ ผมก็เลยคิดว่าอ่ะอย่างนี้ไหม1-1ไหมอาจจะเป็นผมก็ได้หรือว่ารัศมีแขก็ได้ ซึ่ง Ten Fight Ten จริงๆอ่ะผมให้ผมจัดเป็นมอเตอร์ก็ได้อะรัศมีแขกับเขา1-1ก็ได้ เข้าใจป่ะเขาว่าถามว่ายุ่งอะไรกับเขาแน่นอนว่าอ่ะสมมติเราไปเที่ยวหรือว่าเราไปเงี้ยเราเจอแบบนี้เราก็ไม่ชอบ แล้วยิ่งเป็นเพื่อนเป็นศิลปินดาราที่เราชื่นชอบด้วยแล้วเราเป็นที่แบบเป็นน้องเราเป็นเพื่อนเราอ่ะเพื่อนเราเจอแบบนี้เราก็ไม่ชอบ
วันนี้ก็หมดเวลาของ Pop News Daily นะคะแต่รายการต่อไปบางกอกจะบอกให้เอ็มจะพานางงามทั้ง
ครับ
30 คนไปเดินแบบในรายการนั้น
สุดยอด
ต้องติดตามค่ะ
รอติดตาม นะครับส่วนวันนี้อูเอมไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ